ดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะอัปเดตกันในเรื่องของวิธีสังเกตว่า จิ้งหรีดเรา พร้อมที่จะลองไข่หรือยังนะ ให้ดู อัตราการกินอาหาร ของจิ้งหรีดในบ่อนะคะ เนื่องจากว่าถ้าแมงแก่จัดเต็มที่เขาจะไม่ค่อยสนใจอาหารแหละเขาจะเดินหาที่จะวางไข่ ซึ่งที่เขาชอบก็คือที่จะชื้นๆนิดนึงไม่ชื้นมากไม่แห้งมากชื้นหน่อยหนึ่งนะฮะเขาก็จะชอบแล้วก็จะไปวางไข่ แต่ถ้าเกิดบรรยากาศแบบเนี้ยเหมือนที่เห็นในภาพเนี่ยมารุมมาตุ้มอาหารกันอยู่ทั้งที่ติดปีกเปอร์เซ็นต์สูงแหละนั่นคือแมงยังอ่อนอยู่นะ ให้รอเวลาไปอีกหน่อยนึง เนื่องจากว่าการที่จะทำพันธุ์ไข่รุ่นถัดไปเราต้องการพันธุ์ที่แข็งแรงเพื่อที่จะเลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วก็ไม่ป่วยง่ายนะฉะนั้นเราควรเลือกระยะการลองไข่ด้วย เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ บรรยากาศ การกิน แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างมีคำถามมาบอกให้อาหาร ยังไงดี วิธีง่ายๆให้ตามการกินค่ะแมงกินเยอะให้เยอะแมงกินน้อยให้น้อยอย่าไปแบบแมงเล็กให้เยอะ พอแมงเริ่มโต ก็บอกว่ากินเยอะก็ไม่ค่อยเติมนะฉะนั้น เราดูการกินของเขาเขากินเยอะเราให้เยอะเขากินน้อยเราให้เยอะให้เราให้น้อยเนื่องจากอาหารใหม่มันจะมีกลิ่นหอมแล้วจะชวนกิน นะค่อยๆเติมเอา สังเกตพฤติกรรมการกินของเขาทุกระยะ โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า